เอเวอเรสต์ถ้าคิดว่ายังไม่สุด ให้หยุดดูคลิปนี้ก่อนเข้ามาดูแล้วแบบราคาแพงน้องโคตรแพงเลยแบบแค่หยุดรถได้หนึ่งเสี้ยววินาทีเนี่ยแล้วมันช่วยชีวิตเราเนี่ยคือว่าถือว่าคุ้มมันนะ การที่เราจ่ายเงิน สองสาม แสนเพื่อคันนี้สุดยังไงก็คือหนึ่งคือยางเนี่ยสุดแล้วสเปคนี้ บอกเลยว่า เลี้ยวติด ไอ้ส่วนที่เลี้ยวติดเนี่ยเรามาดูกันว่าเขาทำยังไงนะครับลูกค้าไม่ต้องไปทำเองหรอกบางที ลูกค้าไปทำเองที่ร้านน่ะมันก็ไม่เนียนนะครับผมเขาดูคลิปเราแต่ว่าเขาไปซื้อที่อื่นเพราะลูกค้านึกว่าแบบว่า ซื้อที่ไหนแล้วแบบว่ามันมันได้เหมือนกันนะครับผมมันก็ไม่ได้ซุ้มล้อแบบนี้ไงเนี่ย ดู สวัสดีครับผมวัตฟอร์ดนะครับจาก Channel วัตฟอร์ด Raptor และวันนี้ผมจะพาพี่ๆมาดู Ford Everest TITANUIM ขับเคลื่อนสี่ล้อราคา หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทคันนี้สุดยังไงไปดูกันนะครับผมอ่ะ มาดูด้านข้างเลยนี่ จุดไคลแม็กซ์เลยคันนี้ คันนี้สุดยังไงก็คือ หนึ่งคือยางเนี่ยสุดละสามศูนย์ห้า ห้าห้า ยี่สิบสเปคนี้ บอกเลยว่า เลี้ยวติด <laughs> เราต้องทำการยกรถก่อนนะ ตัวนี้จะเป็นทรงยกนะอ่ะ นี่ครับเดี๋ยวลองดูไกลๆว่าดูด้านข้างนะครับด้านนี้ คันนี้จะเป็นทรงแบบยกสูงนะนี่ให้ดูด้านข้างก่อนเลยครับผม เมื่อเมื่อยกสูงแล้วคันนี้จะสูงอยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เซนนะครับนี่ปกติรถเดิมๆจะสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะครับผม ถ้าโหลดเนี่ยมันจะเหลือประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่คันนี้สไตล์เขาเป็น ยกสูงนะใส่ยางเต็มซุ้มนะครับผมนี่แล้วก็ ตัวนี้เราแก้ปัญหาเรียบร้อยนะเลี้ยวติดมุมนี้กับมุมหน้านะครับผม อ่ะ มีอะไรบ้างคันนี้ ใส่โช้ค Profender สองจุดห้า โอ อี เอ็ม นะเดี๋ยวผม หมุนให้ดูฮะ นี่ อ่านี่ครับผม อ่าตัวนี้ช่วงล่างนะผมช่วงล่าง เปลี่ยนปีกนกนะครับผมตัวนี้เป็นปีกนกสำหรับตัวยกสูงนะนี่ฮะ สังเกตว่ามุมเขาจะมุมนอกกับมุมในเนี่ยเท่ากันก็ตัวนี้ยกสองนิ้วนะครับผมโช้คอัพเนี่ยเปลี่ยนเป็นตัว สองจุดห้า โอ อี เอ็ม นะครับผมเป็นระบบ monotube ตัวของเดิมเนี่ยเป็น twin tube นะฮะก็ ตัวนั้นตัว twin tube ก็จะมีปัญหาเรื่องการระบายความร้อนนะครับผม ตัว mono เนี่ยก็จะระบายความร้อนได้รวดเร็วกว่านะตัวนี้มาพร้อมกับตัวสปริงนะเป็นสปริงแบบ progressive นะฮะ เรียกว่า เป็นสปริงที่มีสองค่า K นะครับผม ตัวนี้มาประกบกันก็เป็นชุดโช้คนะ เป็นลักษณะเหมือนตัว Raptor แบบ coilover shock นะครับผม มีเพิ่มเติมพิเศษเข้ามาก็คือเป็นสายออกมาจากตัวโช้คอัพนะครับผมตัวนี้ก็เป็น เป็นการซับแรงกระแทกจากตัวน้ำมันที่อยู่ด้านใน ให้ไหลออกมาที่ตัว sub tank นะครับผม ในตัว sub tank ก็สามารถปรับได้ถึงแปดระดับนะครับผมปรับ การไหลกลับของตัวน้ำมันน้ำมันโช้คเนี่ยให้มันไหลช้าได้เร็วนะครับผม ถ้าเราปรับไปที่เบอร์ห้า หก เจ็ด แปดมันก็จะตึงขึ้นโช้คมันก็จะ firm ขึ้นนะครับผมแต่ถ้าเราอยากไปลุยเนี่ยให้เราปรับสามนะครับสอง หนึ่งประมาณนี้นะครับผม โอเคอ่ะ ชุดล้อยางนะครับผมก็ล้อเนี่ยเป็นล้อเลนโซ่ของแท้นะครับผมนี่ ลูกค้าเน้นแท้นะครับผม ล้อแท้ ยางแท้ไหมแท้ <laughs> ยางโตโยต้า Open Country ตัวนี้สามารถใส่สลับด้านได้นะครับผมตัวนี้สีฟ้าเนี่ยเขาเคลือบไว้นะปกติจะเป็นสีขาวนะถ้าเราไม่อยากถ้าถ้าเราอยากคุมโทนแบบให้มันแบบเป็นโทนดำก็ใส่กับด้านนะครับผมมันสามารถใส่กับด้านได้นะครับผมตัวนี้เป็นยาง อาร์ ที ถือว่าขายดีมากแล้วก็ ฮอตฮิตซึ่งซึ่งมันหล่อไง ตัวเนี้ย หล่อเท่นะครับผมยางก็ เป็นยางแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตัวนี้อาจจะหมดไวหน่อยแต่ว่าค่า tread wear เขาค่อนข้างเยอะค่อนข้างน้อยนะก็มันจะ ค่อนข้างจับถนนนะครับผมแล้วก็เสียงเนี่ยถามว่าเสียงเนี่ย ดังไหมก็สังเกตได้ที่ร่องระบายลมนะครับผมนี่อันนี้คือร่องระบายลมตัวนี้จะ ทำการระบายลมที่เวลารถมันหมุนนะครับผมล้อมันหมุนเนี่ยมันจะระบายออกนี้นะ อันนี้มีค่อนข้างเยอะก็เสียงไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับผม อ่าคันนี้ก็ใส่โช้คสี่ต้นนะฮะหน้าหลังนะครับผมด้านหน้า ก็มีสปริงมาพร้อมนะครับผมมีปีกนก Profender นะครับผม เป็นสีแดงนะครับอ่ะมาดู มาดูอะไรเขาเรียกอะไรห้ามล้อ ห้ามล้อภาษาแบบทางการนะ ตัวนี้เป็นเบรก custom นะครับผม สามารถทำได้หลายสีนะครับ อ่า สามารถทำสีได้หลายสีนะครับผมตัวนี้ ใช้สีเขียวมะนาวนะก็ มองทะลุออกมาจากข้างในเลยนะ <laughs> ผมว่าสีนี้มันเข้ากับ โทนของรถนะโทนรถเนี่ยเป็นสีเทาดำนะครับผมอ่ะนี่ก็เป็น โทนสีเขียวมะนาวนะเป็นเบรก custom หก pot นะฮะหก pot ก็คือหนึ่ง สอง สามนะครับผม มีสองด้านก็เป็นหก pot นะฮะเป็นเบรกของ ตัว Porsche Panamera นะครับผมหก pot มียังไงบ้างก็คือว่า pot ด้านล่างจะเป็นเล็กกลางแล้วก็ใหญ่นะครับผมเวลามันเบรกเนี่ยมันก็จะให้ความ smooth นะแล้วก็เบรกลงลึกๆนะครับผมไม่ได้เบรก ไม่ได้เบรกแบบหัวทิ่มนะ นี่ตัวจานนะครับผมจานก็ใช้เป็นยางอ่าใช้เป็นจานใหญ่สุดเลยไซส์สี่ศูนย์ห้ามิลลิเมตรนะครับผมนี่ฮะตัว hub กลางก็สีดำตัวนี้เลือกสีได้นะครับ อันนี้ก็เลือกสีได้นะสำหรับ ลูกค้าที่มีสีในใจก็เอามาใส่ได้นะครับ อ่ะ ตัวรถเนี่ยสีเทาดำแน่นอนว่าไม่ไม่ไม่มีไม่มีมาจากโรงงานนะครับผมคันนี้เป็นสีเทาดำ สีเทาดำแบบดำๆเลยนะครับผม สีอันนี้ก็คือสีแบบ Raptor นะก็ตัวนี้ก็ ฮอตฮิตติดเทรนด์นะครับผมนี่ก็เป็นการ wrap สติกเกอร์นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูด้านในเครื่องยนต์ วิธีการเปลี่ยนสีเนี่ยมันมีสองแบบคือ wrap สติกเกอร์นะ wrap สติกเกอร์ก็ใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า วันนะครับผมทำสี ถ้าทำสีเนี่ยใช้เวลาประมาณ หนึ่งเดือนนะครับ เปิดได้ไหมเนี่ย ฮะ ติดแขนเสื้อไง อ่ะนี่ครับภายในก็จะเป็นโทนดำเทาดำแบบนี้นะ อันนี้สีใหม่นะผมสีใหม่ก็จะมีสติกเกอร์แบบ ตัด เนี่ยเก็บงานในนี้นะครับผมนี่ ตัวสติกเกอร์เป็นเกรดอ่า พี อี ที นะครับผมสังเกตว่าสีเขาจะเงาเหมือนสีรถยนต์เลยนะครับผม ตัวไมครอนเนี่ยก็ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบไมครอนนะฮะ ก็ราคาความแพงเนี่ยขึ้นอยู่กับวัสดุนะฮะ ก็ถ้าถ้าลูกค้าอยากได้แบบว่าหนากว่านี้หรือว่าเป็นสติกเกอร์ที่มันซ่อมตัวเองได้ก็เป็นเกรด ที พี ยู นะฮะตัวนั้นก็ บางสีก็น่าจะมีทะลุแสนหนึ่งนะครับผมก็ ถ้าอยากสุดก็ หยุดดูคลิปนี้นะ อ่ะ เครื่องยนต์ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์เดียวกับ Raptor นะ สองจุดศูนย์ Bi-Turbo นะครับผม เป็นเครื่องยนต์ Eco Blue นะฮะ ได้แรงแรงบันดาลใจจากเครื่องยนต์ Eco Boost หนึ่งจุดศูนย์ ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ ห้า ปีซ้อนนะในการประกวดเครื่องยนต์นะครับผม อันนี้ก็มี Bi-Turbo เป็นเทอร์โบคู่มีเล็กกับใหญ่นะทำงานร่วมกันนะครับผม รอบต่ำเทอร์โบเล็กทำงานรอบสูงเทอร์โบใหญ่ทำงานนะครับแล้วก็มันก็จะผสมผสานกันนะฮะ เครื่องยนต์ตัวนี้สองร้อยสิบแรงม้าแรงบิดสี่ร้อย ห้านิวตันเมตรนะก็ถือว่า มีพละกำลังที่ ถือว่าเยอะนะแล้วก็จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติสิบ speed นะครับผมสิบ speed ก็ใช้ใน เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Ford Mustang นะครับผม ตัวนี้ เบรกได้เป็นเบรก Electronic Brake Booster นะก็ใช้ในการคุมถอยจอดนะครับผมถอยจอดก็ใช้แค่เพียงปลายนิ้วนะ แล้วก็ ควบคุม Adaptive Cruise Control ต่างๆนานาแบตเตอรี่ให้เป็นแบบ เอ จี เอ็ม นะหรือว่าแบตเตอรี่แบบเจลนะครับผมตัวนี้เหมาะกับรถที่เป็นระบบ Start Stop นะครับนี่ก็ มันก็จะไม่มีน้ำกลั่นอะไรหกออกมาข้างนอกเพื่อ ทำลาย อุปกรณ์ด้านในนะตัวพัดลม ไฟฟ้าได้มาแล้วในรุ่นนี้นะครับผมก็ จะมีอยู่ในรถพวก บี เอ็ม รถแพงๆนะครับผมก็ตัวนี้มันก็จะไม่หน่วงกำลังจากเครื่องยนต์นะครับผมอ่ะประมาณนี้สำหรับเครื่องยนต์นะครับ อ่า ชุดแต่งด้านหน้านะครับเป็นชุดวิกเตอร์นะครับผม ชุดวิกเตอร์เนี่ยจะไม่รวมกับตัวกระจัง นะครับ นี่ตัวกระจังเป็น วี หก Raptor นะครับผมแล้วก็ชุดวิกเตอร์เนี่ยจะครอบเข้าไปด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะฮะคิ้วล้อเนี่ยก็มีให้เลือกสองแบบตัวนี้เป็นคิ้วล้อแบบ เนี่ยแบบแบบหยักๆนะครับผมแล้วก็มีแบบเรียบอีกอันหนึ่งนะครับผม นี่ตัวไทเทเนียมเขาจะเป็น คุมโทนเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะฮะนะฮะ อ่าถ้าเราอยาก คุมโทนดำก็ wrap ได้นะครับผมหรือว่าพ่นสีก็ได้นะ ก็แนะนำเป็น wrap ดีกว่าเพราะว่าบางทีลูกค้าอาจแบบอยากไปขายต่ออะไรเงี้ยก็ สามารถที่จะเปลี่ยนสีได้เรื่อยๆแต่ว่าแนะนำว่ามันก็มีอายุการใช้งานของมันของสติกเกอร์นะครับผมนี่ ส่วนภายในเนี่ยก็คร่าวๆได้เบาะ ไฟฟ้าคู่หน้าหลังแอร์แบ็กเจ็ดใบพวงมาลัยไฟฟ้า มีตั้งความเร็วแบบรักษาระยะห่างถอยจอดได้นะครับผม ส่วนออปชันเล็กๆน้อยๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยอธิบายวันรับรถนะครับผมอันนี้ สามารถอธิบายได้เป็นวันๆนะครับผมถ้าลูกค้าแบบว่า มีเวลานะ <laughs> อ่านี่ครับ นี่ครับด้านหลังก็แบบนี้ ตัวเบาะเนี่ยสามารถพับได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะตรงเนี้ย หน้าหลังนะครับผมส่วนเบาะตัวเนี้ยพับได้หนึ่งร้อยแปดสิบเลยนะเวลาเราแบบ ง่วงนอนเราก็พับลงมาได้เลยนะครับผมนี่ ด้านในเราก็ไม่ได้แรปนะครับผมตัวนี้ก็ไม่จำเป็นเนาะเพราะว่า เวลาเราปิดอ่ะมันก็ไม่ได้ไม่เห็นข้างในอยู่แล้วนะเนี่ย ก็ไม่ต้องไปเพิ่มเงินนะอ่ะเบรกหลังเบรกหลังเนี่ยจานสามแปดศูนย์ก็เป็นรุ่นเดียวกันเป็น พอร์ตนะครับผมพานาเมล่านะครับผมด้านหลังเนี่ยเป็น สอง pot นะมีปั๊มสอง สองปั๊มอ่ะสี่ pot นะครับมีด้านละสองนะครับผมแล้วตัวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับผม ตัวนี้จะทำงานตอนที่ที่เราดึงเบรกมือ ส่วนเวลาเราเบรกเนี่ยตัวนี้จะทำงานกับตัวหก pot ด้านหน้านะครับผม feeling ในการเบรกเนี่ยแบบว่าผมบอกเลยว่าโคตรดีเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็น Cayenne หรือว่าตัว Panamera เนี่ยมัน ก็เป็นรถซูเปอร์คาร์เนาะเวลาเราเบรกเนี่ยมัน มั่นใจอยู่แล้วนะครับผมก็ตัวนี้ถามว่า ราคาบางคนบางคนเข้ามาดูแล้วแบบเฮ้ยราคาแพงน้องโคตรแพงเลยแบบ แต่รู้หรือไม่ว่าบางทีแบบ เราแบบ แค่หยุดรถได้หนึ่งเสี้ยววินาทีเนี่ยแล้วมันช่วยชีวิตเราเนี่ยคือว่าถือว่าคุ้มมันนะ การที่เราจ่ายเงินสองสามแสนเพื่อเพื่อซื้ออะไรเนี่ยมันก็ถือว่าคุ้มนะอ่ะ ตัวนี้ฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมแต่ผมไม่อยากเปิดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีอะไรหล่นลงมา <laughs> เพราะว่ามีอุปกรณ์ที่ที่เช่นพวกจานอะไรพวกนี้อยู่ด้านในนะครับผม ทีนี้เราขับมาเราไม่รู้ว่ามันมันเรียงตัวยังไงนะขออนุญาตไม่เปิดแล้วกันอ่ะ ด้านท้ายนะครับผมเป็น Victor นะครับผมนี่ Victor ก็เป็นชุดครอบแบบนี้นะถ้าเราเบื่อเราก็ถอดออกได้ตัวนี้ใช้ สาม เอ็ม ในการติดตั้งนะมีสองเวอร์ชันนะเวอร์ชันที่เป็นท่อเหมือนเลขแปดแบบนี้ ครับแล้วก็ เวอร์ชันแบบท่ออ่าเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเหมือนข้าวหลามตัดครับ ตัวนี้ ชิ้นงานตัวนี้ก็มีด้านหน้าด้านท้ายแล้วก็โซสปอยเลอร์ตรงนี้นะครับ อันนี้เขาก็ wrap เป็นโทนดำนะครับผมนี่โทนดำแบบยาวไปข้างหน้าเลย นี่ผ่านซันรูฟไปนะครับผมไฟท้าย Signature นะครับผมนี่ก็มีอยู่ในรุ่นนี้เรียบร้อยนะครับ ตัวด้านหลังเนี่ยเราไม่ได้ ด้านหลังเนี่ยเราไม่ได้ ไม่ได้ยกนะครับผมก็ ใช้ยกข้างหน้าขึ้นนะครับแล้วก็ด้านหลังเดิมนะครับแล้วก็ ไอ้ส่วนที่เลี้ยวติดเนี่ยเรามาดูกันว่าเขาทำยังไงนะครับ แต่ว่าลูกค้าไม่ต้องมาทำเองหรอกบางที ลูกค้าไปทำเองที่ร้านอ่ะมันก็ไม่เนียนนะครับผมเพราะว่าบางทีมีลูกค้าที่ที่เขาติดตามจากช่อง YouTube เนี่ยเขาโทรมาบอกว่าน้อง เขาดูคลิปเราแต่ว่าเขาไปซื้อที่อื่นอ่าแล้วทีนี้แบบว่า มันก็ไม่ได้ซุ้มล้อแบบนี้ไงเนี่ยดูว่า เขาลูกค้านึกว่าแบบว่า ซื้อที่ไหนแล้วแบบว่ามันมันได้เหมือนกันนะครับผมก็ไม่ได้หรอกเนี่ยมาดูตรงนี้ครับอ่ะอีกนิดนึงรับตรงนี้นะครับ เห็นไหมเมื่อกี้ก็คือผมขับรถมามันก็เลี้ยวไม่ติดนะ ดูงานไม่มีรอยนะครับผมไม่มี ร่องไม่มีแบบหลุมให้ นกหนูงูตะขาบเข้าไปนะครับผมแล้วก็ด้านหน้าก็นี้นะครับผม ก็เลี้ยวได้ปกตินะก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ ลูกค้าที่กำลังสนใจรถยนต์ Ford เนี่ย หรือว่า มีรถยนต์อยู่แล้วก็ได้เอามาแต่งแบบนี้ก็ได้นะครับผมอ่า ถ้าใครยังไม่มีรถเนี่ยโทรหาผมนะครับผมวัดฟอร์ดประจำอยู่ที่ฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง แปด ห้า สอง หก ไอ ดี ไลน์ แอท วัดฟอร์ด หนึ่งหกแปด นะนะครับ ลูกค้าสามารถ สนับสนุนผมได้ง่ายๆโดยการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ